สวัสดีทุกท่านด้วยผม MR. R วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox โอเค เกมนี้ รู้จะอธิบายทำไม <laughs> เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในแบบ SCP Roleplay นั่นเองนะ ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วย ก็ไม่รู้จะเกมหาเหวอะไรดี ก็มาเกมนี้ นะ เกมนี้ก็มี หลายตำแหน่งหลายอาชีพ เรียกอาชีพดีไหมนั่นแหละ โอเค ตำแหน่งที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือ Class D Doctor แล้วก็ การ์ดใช่ เรามาเริ่มจาก Class D กันเลยดีกว่าว่า Class D มีอะไรบ้าง What ละหมอ ตกใจตัวละคร ไม่ต้องสงสัยตัวละครผมเป็นแบบนี้นะ ไม่ต้องสงสัย โอเค หน้าที่ของ Start Class D ก็คือการโดนจับไปทดลองนะ ถ้าเราไม่ทำตามหรือถ้าเราเดินออกมาเกยเส้นนี้ เราก็จะโดนไอ้หมอนี่ยิงตาย อ่ะ ลองดูดิ เอาไม่ยิงอ่ะเพื่อน ทำไม เดี๋ยว เซิร์ฟคนน้อยหรือว่าอะไร Class D ก็ไอ้นี่มันบัง อะไรนะเขาพิมพ์เลย don't โอเค don't โอเคโอเคครับ โอเคครับ คนก็มีเยอะนะ แต่ทำไมหายไปไหนหมด หายไปไหนหมด ก็สำหรับคนที่มาเล่นเกมนี้นะ กลัวที่จะสู้การ์ดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่านี่เราเดินมาตรงนี้เลย เราเกิดมาใช่ป่ะ เราก็จะอยู่ในตู้นี้เหมือนในพวกนี้ไง เราเดินมาตรงนี้ เราก็จะเจอไอ้หมอนี่ยืนเก๊กอยู่ เรากด E หรือกดคลิกที่มันก็ได้ มันจะมีปืนให้เราเลือกนะก๊อก17เวกเตอร์ นะ โอ้เขา ปืนแล้วก๊อกไปดีกว่า <laughs> โอเค มาดิการ์ดจากโดนว่ะ ขอเน้นๆเรายิงเพื่อนได้ปะวะ เฮ้ย เพื่อนเราเดิน ถ้าการ์ดควักปืนออกมายิงเรา การ์ดครับ <laughs> การ์ดครับ มันเดินออกมา ยิงไหมการ์ดยิงไหม การ์ดไม่ยิงว่ะ เอาการ์ดยิงแล้วการ์ดยิงแล้ว <laughs> ผมกลัวออกเลย เอาการ์ดยิงแล้วเลย เขายิงทางนี้ใช่ไหมเราก็จะไปทางนี้เว้ยเราถือปืนไว้ก่อนดีกว่าถือปืน อี เข้าหัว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  เขาไม่ตายวะ เขาไม่ตายวะ อ๋อ ห้ามฆ่าแบบแรนดอมมันเตือนอยู่ กูก็ไปยิงให้เขาโอเค sorry bro <laughs> sorry โอเคเราจะตามไอ้หมอนี่ไปดีกว่า เขาน่าจะพาเราไปทดลองโอ้ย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 โอ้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  ได้เลยไอ้หมอนี่มันยิงเหรอ เราอย่าไปซ้ำศพเขานะ <laughs> เดี๋ยวเหมือนบางเกม ไม่พูดถึงแล้วกันโอเคเราเก็บปืนไว้ก่อน พยายามฉุกเฉินอันนี้ SCP ลูกตา SCP อะไรวะลืมชื่อมัน แต่มันเป็นตัวดีแล้วมันก็จ้องเราด้วยว้าว XD นี่ปะไม่ใช่ Class Euclid SCP โอเคโอเครู้ละ SCP อะไร SCP หมูป่า โอเคตอนนี้เราต้องถือปืนแล้วเขาเปิดสัญญาณแจ้งเตือนนะ เราต้องระวังเจสางไม่เข้าไปหรอก โอเค reload magazine พร้อม ถ้าอาเวียนหัวนะผมเมาส์มันไปเร็วอะ sensitive มันไปเร็ว นะก็ เฮ้ยนักวิทยาศาสตร์ ยิงมีไหม ยิงมีไหม ปาก <laughs> ทหารยืนทหารหันมามองกูด้วย ยิงยิงยิงตาย โอเคโอเคโอเคเราต้องกำจัดนักวิทยาศาสตร์ เหมือนเขาจะพาเราออกไปหรือเปล่า อะไรวะ คูลดาว แอปเตอร์ทีฟ อะไรของคุณคุณพาผมมาทำอะไร คุณพาผมมาทำไม อะไรของคุณ ทำไมเซิร์ฟนี่คน คุณยืมผมไม่ตายหรอก ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร นะเราก็จะไปไล่หาคนยิงดีกว่า <laughs> อัดมาจาก5 นาทีก็ไม่เห็นได้ทำอะไรเลย ไอ้เวน โอ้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 ทหาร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 อะ โอเค เวลาเราใกล้ตายนะมันภาพมันจะมัวมัวเว้ยเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่าไป โอเคโอเคเราเปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้คนจะน้อยหรือเยอะนะ สำหรับคนที่ถามว่าเป็น SCP ยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะ ก็ไม่เคยเล่นตัว SCP สักครั้งหนึ่งเลยใช่ โอเคตำแหน่งต่อไปที่เราจะเล่นเป็นตำแหน่งของด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะ spawn เลยไป Let's go beach อันนี้คือ ถ้าเรากดที่ตัวนักโทษนะถ้าเราใช้ตรงนักโทษมันจะมีเส้นแล้วนักโทษต้องเดินตามมาถ้าไม่เดินตามมาก็อาจจะถูกยิงน่าจะใช่แหละ เรดิโอวิทยุสื่อสารผมไม่เข้าใจว่ามันมีไว้ทำไมเหมือนกันนะ ส่วนตัวก็ไม่รู้อะไรแหละ ไม่รู้มากนะ หากใครอยากเล่นแบบนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด หากใครอยากเล่นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ให้นั่นเองโอเคลิงก์ดาวน์โหลดเฉยเลย ผมก็ค่อนข้างที่จะหลงทาง อันนี้ Chaos เหรอ ไม่อยู่ด้วยไปแล้ว กูมาถูกปะวะ เอ้ยมาผิดทางไม่ใช่ทางนี้ <laughs> มาผิดทางเดี๋ยวผมจะพา นักโทษไปทดลองแล้วเขายิงกราดอะไรกันเนี่ยเขายิงไปแล้วกันนะเราไม่สนใจหรอก ไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ ก็จะเจอหมอนี่ เจอทหาร โอเคแล้วเราก็จะออกทางประตูตรงนี้นะ เราก็จะมาถึงห้องที่นักโทษเขาอยู่ เราก็จะพานักโทษไปไอ้หมอนี่มานี่ เอ้ยไอ้หนูมานี่ นายด้วยรูบี้นายด้วย เฮ้ยทำไมกดไม่ได้ เอ้าไปยิงเขาทิ้งเฉย มานี่มา ตามมา Come on man ตามมาตามมานั่นแหละไม่ต้องสงสัยเอ้ยเดี๋ยวนิวบี้อีกคนนึง เดี๋ยวกูโดนอะไร ไอ้ยิงนักวิทยาศาสตร์ทำไมเอ้า What ไม่ SCP <laughs> ไอ SCP ไหมพรมนะก็ หากใครอยากรู้ว่า SCP ไหมพรมคือตัวอะไรก็ พิมพ์บอกมานะว่าอยากรู้ครับอยากรู้ครับผมก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาสรุปให้โอเคนะ ถ้าคนอยากดูใช่ถ้าคนอยากดู อันนี้เป็น SCP Class Safe กูมาผิดทางอีกแล้วหลงทางตลอดโอ้โห เอ้ยไปทางนี้เขายิงอะไรกัน ไม่เข้าใจเลย What the heck What the heck ยังไม่ทันไปทดลองเลยมันยิงกูซะแล้วโอ้โห แต่ไม่รู้ว่าเขายิงอะไรกันเขายิงหน่วย Chaos ผมก็ไม่เข้าใจนะ Chaos คืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าเราก็จะปล่อยเขายิงไปนะ ส่วนตัวเราหน้าที่ของเราคือการทดลองจับคนมาทดลองนั่นแหละ ฟังดูเป็นคนไม่ดีแต่ เพื่อความสงบสุขของ มวลมนุษยชาตินะ เราก็ โดนแย่งนักโทษแล้ว โอเคโอเคเราก็จะตามเขาไปแล้วกันนะสมมุติว่าผมพามาแล้วกันโอเคโอเค ผมพา นั่นไง Chaos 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 ใช่ไหม เขายิงเรา เขายิงเราเอาชิบหายแล้ว เอ้ยมานี่ยูอะ อยู่ตามไอมา เขาใช่ไหม นักโทษจะยิงกัน นักโทษใจเย็นๆ อย่ายิงกันโอ้ shit โอเคอันนี้เป็นห้องแดงใช่ห้องแดง เราจะเปิดให้นักโทษเข้าไปเลย จงเข้าไปข้างในนะผมไม่เข้านะคนหนึ่ง กระโดดจากที่สูงมีผล ส่งผลต่อ damage ด้วยนะใช่ใครพี่เลนที่กระโดดจากที่สูงลงมาแบบรวดเร็วแล้วก็ขามึงเตรียมหักได้เลย โอเคเข้าไป เข้าไป เข้าไป เดี๋ยว เข้าไปอยู่เข้าไปนั่นแหละเข้าไป ปิดประตูปิดประตูยังไง ทำไมประตูมันไม่ปิด What ปิดประตูเดี๋ยวเราต้องเข้าไปด้วย อยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวมันน่าจะมีปุ่มให้กดอยู่ อย่าออกมานะ มันน่าจะมีปุ่มให้กดอยู่หรือเปล่า ไม่มีวะ แล้วห้องแดงมันส่งผลอะไรแล้วทำไมเลือดกูลดอย่างนี้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละห้องแดงห้องแดงอย่าฆ่ากู Oh no Oh shit Come on man Come on man Come on Come on man มาตายมาตายเอากู มาตายเอากูอย่างนี้ ผมไม่เข้าใจว่าห้องนี้ทำอะไรได้นะ What happened What หน่วย ทหาร สวัสดีครับคุณทหาร ผมนักวิทยาศาสตร์ว่า What the heck โอเคนักวิทยาศาสตร์ก็จะมีประมาณนี้แหละนะ หากใครงงก็ไปดูช่องอื่นได้นะผมก็แค่มาเล่นขำๆนะ โอเคตอนนี้เราได้รับบทเป็นการ์ดแล้วนะ ก็จะมี M4 ติดตัวแล้วก็วิทยุ นะM4 กูถือไว้เลยมา ไปยิงให้หมดเลยไอ้พวกชุดแดงเนี่ยอะไรคำอะไรครับ ไปแล้วกัน คือเอาจริงหน้าที่หลักๆคือการคุ้มกันนักวิทยาศาสตร์นะ นั่นแหละหน้าที่หลักๆคือผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นเป็นการ์ดนะก็ไม่รู้ว่าไปถูกทางหรือเปล่าแต่ดูแล้วน่าจะผิดทางแหละแต่เดินเดินไปเถอะเดี๋ยวก็เจอห้อง เดี๋ยวก็เจอห้อง เราต้องจัดการพวก Chaos นะ เจอกับพวก Chaos ไม่ได้เลยยิงกันอย่างเดียวเลย เหมือนโกรธแค้นชาติที่แล้วมาว่าทำอะไรลงไป โอเคเหมือนเราจะมาถูกทางแล้วนั่นไง เรายิงไอ้หมอนี่ได้ปะเรายิงไม่ได้โอเคโอเคกูจะยิงไปทั่วนะกูจะไปยิงคนอื่นเนาะ โอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้วหลังหลังหลัง เอาไม่ใช่อันนี้เพื่อนเรา กูยิงมั่วอย่างเดียวเลยและไอหมอเนี่ยไออะไรวะ SCP ตัวเนี้ย มาเกาะขากูอย่างเดียวเลย โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปห้อง นักโทษเลยนะเราจะไปยืนเฝ้าหน้าที่ก็แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรเด่นอ่ะ เราแค่ไปยืนเฝ้าตรงนี้ ใครเดินล้ำเส้นนะ เดินล้ำเส้นโดนกูยิงนะ ไอ้ฟ้ามีประเด็น ไอ้ฟ้ามีประเด็น ไอ้หัวฟ้าได้ไอ้หัวเขาปล่อย096ออกมา096คือชายกายนะไม่รู้ว่าผมเคยทำประวัติของชายกายเอาไว้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ทำก็ เดี๋ยวมาทำแล้วกันนะ โอเคเราให้เพื่อนนำทางไปเลย ไปถูกเปล่าถูกแล้วเราจะมาทางนี้อุ๊บกระโดด ถูกป่าวะ เฮ้ยไอหมอนี่ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันห้องของพวก Chaos นี่หว่า ใช่ไหม เพราะว่าผมเคยเล่น Chaos มารอบหนึ่งแหมชุดแดงเนี่ยไอหมอนี่ตายห่าไปซะ ฮ่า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  ฮ่า ตายห่าไปซะฮ่าฮ่า โอเค ไปออกไป ไม่มีคีย์การ์ดเลเวล3เอ้า เวรกรรมงามไส้ไอหมอนี่มีไหมโอเค เฮ้ยนักโทษนักโทษนักโทษหลุด ยิงโอเคเพื่อนยิงให้ละถ้าเราเห็นนักโทษออกมาตรงบริเวณแถวเนี้ยยิงได้เลยยิงได้เลย มันผิดกฎนะนักโทษห้ามมาโดยที่ ไม่ได้ถูกอัญเชิญโดยนักวิทยาศาสตร์นะ และถ้าเห็นนักโทษคนไหนถือปืนก็ยิงได้เลยเหมือนกัน นั่นไงมันรอยิงฮัตโท เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู <laughs> เอามาดิครับไหนหัวฟ้าเนี่ย เอาดิเอาดิ เฮ้ยมันจะไปซื้อปืน มันจะไปซื้อปืนเอาแล้วเอาแล้วมันซื้อปืนแล้ว ถือปืนไหมถ้ามันถือปืนกูยิง ถือปืนเนี่ยยิงอ่ะเอาดิ ไอหมอนี่ไปซื้อปืนแน่นอน ลากหัวคมลากหัวคม โอเคตายโอ้กูก็จะตายเหมือนกันโอ้ชิบหายแล้ว ไอหมอนี่ถือปืนไอหมอนี่ Class D คลาสโอ้มันมีปืนประจำตัวมันไม่ต้องไปซื้อเว้ยนะไอหมอนี่เป็นอะไร โอเคก็การเล่นก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็หากใครชอบไม่ชอบหรือยังไงก็สามารถวิจารณ์ได้นะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ